ปกติก็มาทางสกลเฮาเนี่ยมาแทบทุกปี มาแทบทุกปีแต่ว่าแล่นกายเจริญศิลป์เข้าไปทางใน ส่วนมากก็สิไปบ้านเจ้าของ ตามนโยบายของหลวงพ่อพระครูวิริยานุวัตร ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดผ่องพลอย เพิ่นให้นโยบายว่า บ้านใดที่มีเณรน้อยมาอยู่นำจะต้องไปเยี่ยมบ้านอย่างน้อยปีละครั้ง ถ้ามีเณรใหม่มาอีกก็ต้องไปอีก เป็นนโยบายของเพิ่นว่าจังซั่น นั่นแล้วบ้านอาตมาก็เลยไปปีละคน บ่ได้ก็ต้องไปเคี่ยนเอาผู้ใหญ่บ้านต้องหามาให้อาตมาให้ได้ เป็นไฟบังคับ เขาก็พยายามหาในบ้านอาตมาในบ้านน้อยๆ เขาก็พยายามหาเด็กน้อยไปบวชให้อาตมา เพราะว่า พอถึงเดือนธันวาเป็นโครงการทำบุญให้ในหลวง นะอุทิศให้ในหลวงรัชกาลที่9ก็จะเฮ็ดโครงการเยี่ยมบ้านสามเณร ใน จังหวัดต่างๆนะ ในแต่ละปีก็จะแบ่งเป็น ปีหนึ่งเนี่ย ก็จะมา ในวัดนี่จะแบ่งเป็นสองสายสายละปี นะ ปีนี้มาสายสกลนครพนม นะ ปีหน้าก็จะเป็นสายขอนแก่นชัยภูมิ เมืองเลยหนองบัวลำพู นะปีถัดไปก็จะเป็นฝั่งทางอีสานใต้ก็คืออุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์ นะก็ประมาณนี้ นะแต่ว่าสกลก็จะมา ดูแน่เพราะว่า อาตมาก็เป็น หัวหน้าฝ่ายบาลีส่วนอาจารย์ผู้เพิ่นนั่งอยู่ทางหลังเนี่ย อาจารย์เพิ่นก็เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบุคคล นะอยู่โรงเรียน เพิ่นอยู่บรรทัดธงอาตมาอยู่ข้างบ่อนแล่นกายไปกายมาเข่าสองบานนี่เป็นหลัก <laughs> แต่เจริญศิลป์ก็เพิ่งมีเณรไปอยู่นำ ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แต่ว่า หากบ่ทันหลาย มีนิดหน่อยมีเณรนอดเณรนอดเคยเณรนอดไป นะ หลังๆมาจะมีตั้งแต่เณรผา ปีเณรผาไปนี่ก็หลายคน นะ เณรผาไปได้ปีหนึ่งปีสอง ปีนี้ก็มีเน้นปิกนิกเน้นตะเน้นไอดินเน้นอหย่างอีก เน้นน้นเน้น อะไรก็ นะหลายเน้นปีนี้ ก็ ที่จริงก็อยากจะมาแต่ว่าก็ด้วยที่บ้านเจริญศิลป์เป็นบ้านใหญ่ คันแล่นกายก็คือสิเบิดรถ คันเขามาเบิดก็เบิดรถ อันแล้วก็ต้องขออภัยทางญาติโยมมาเท่าที่มาได้เพราะว่าจะต้องไปเยี่ยม ทุกหมู่บ้านที่มีสามเณรไปอยู่นำ อย่างเมื่อกี้นี่ก็เพิ่งมาจากบ้านโคกแสง เมื่อเช้านี่ก็บ้านดงหมอทอง ไปนอนอยู่นั่นคืนหนึ่งเดินทาง มาตั้งแต่วันที่6 6 โมงเช้า ฮอดบ้านดงหมอทอง6 โมงแลง มืดพอดี ย่างไปห้องน้ำก็บ่ค่อยไหล น้ำก็เจ้าคือบ่ค่อยมีบ่อาบซะบ่ซั่นดอก ที่จริงมันหนาว เอา เสียสละจักหน่อยซั่นดอกอาบซะหน่อย ถ้าเน้นหน่อยอาบน้ำ เน้นหน่อยก็แล่นกายดอกไม่ออกแนมเบิ่งแล้ว ย่างกายเข้าไปบัดนึงเอาแล้วแล้วว่าซั่น เนี่ย ก็อยู่นำกันกับเณรน้อยก็ด้วยความที่ว่า เจ้าของก็เป็นลูกบ้านลูก คนบ้านนอกคอกนา กันอยู่ บ้านคุมื้อนี้ก็คงสิบ่ได้เรียนสูงบ่ได้ มีทุกมื้อนี้ ที่ได้มีทุกมื้อนี้ก็เพราะบวชเรียน ได้สงเคราะห์พี่น้องป้องปาย ญาติโยม นะ อยู่บ้านก็ได้พาโยมพาเฮ็ดพาสร้าง นะ เบิดเงินไป10 กว่าล้านนะไม่ออกอยู่บ้านคำบอนนะ แต่หันยังบ่เป็นชิ้นเป็นอัน ว่าสิเศร้าซะละ เมื่อย เมื่อยอยู่เด้เนาะบางทีก็ได้ พอมาเห็นอาจารย์มาคู่ละแฮงเมื่อยกว่าอาตมา ขนาดพระแต่หัวพระซ้ำรถ10 ล้อ ป้าสนอก คือสิบ่กล้าเฮ็ดคือเพิ่น ถามเพิ่นอยู่เห็นเพิ่นว่า40-50 ล้านว่าซั่นมา คงสิบ่น้อย เนี่ยอันนี้ก็ต้องอาศัยบารมีของเพิ่นของญาติของโยมช่วยเหลือกันแม้กระทั่ง บ้านคำบอน ที่อาตมาเฮ็ดมาก็ รวม 6-7 ปี เนี่ย จำหน้าบ่ค่อยได้ดอกผู้ใดไปบวชแน่แต่ว่าเทื่อหน้าสิถ่ายรูปไว้อยู่ ผู้ใดไปบวชนำแน่ก็สิบอกผู้ใหญ่พงเมตว่านี่เด้อ ผู้นี้เด้อให้มารับของ กะ เด็กหน่อยก็ว่าอยากเล่นน้ำก็จะได้เฝ้าแจก หนาวว่าสันยังว่าอยากเล่นน้ำอยู่ แต่ว่าตรงหอดบ้านอาทิตย์ยังบ่ตกดินเขาว่าเขาก็ต่อรองได้เด็กหน่อยก็ได้ ก็ต้องอยู่ด้วยการต่อรองนะทุกอย่างมีข้อแลกเปลี่ยน อยู่กับเณร นะสิเขาสิได้ประโยชน์เขาก็ต้องได้ประโยชน์บ่แม่นว่าเขาได้ประโยชน์ฝ่ายเดียวหรือเขาได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว ต้องแฟร์ทั้งสองฝ่ายจังสิอยู่ร่วมกันได้ บ่ซั่นก็บ่ทันเณรเด้บางอย่างเขาฉลาดกว่าเฮาแต่ว่าเฮาก็ต้องทันเกม นะบ่แม่นเรื่องง่ายอยู่กับเด็กน้อยแต่ว่าก็บ่ยากจนเกินไป นะก็พยายามเฮ็ดทุกวิถีทางให้เด็กน้อย บ้านเฮาได้เรียนสูงได้มีความรู้ นะอย่างตัวอาตมาเองก็จบปริญญาโทแล้ว นะก็ยังบ่มีโอกาสได้ต่อ นะโยมก็ถามอยู่ว่าอยากต่อด็อกเตอร์บ่ว่าซั่น คันต่อด็อกเตอร์ก็ใช้งบ 5-6 แสน คันเอาเงิน 5-6 แสนมาส่งเณรน้อยเรียนปริญญาตรีก็ได้ 7-8 คน ถ้าสั่นแล้วก็บ่เรียนเอาเงินไว้ให้เด็กน้อยเรียนหนังสือ นะผู้ใดมีวิริยะอุตสาหะจบม.6 แล้วอยากจะเรียนปริญญาตรี ทางวัดก็พยายามส่งเสริม มีเงินหลายก็ส่งทุนให้หลาย ปีใดบ่มีเงินก็บอกเณรว่าโทรขอพ่อกับแม่กันเด้อ <laughs> ซอยกันนะครูบาอาจารย์ก็ซอยพ่อแม่ก็ซอย นะเพื่อหยังเพื่อเด็กน้อยบ้านเฮาได้มีความรู้ได้เป็นเจ้าคนนายคนในวันข้างหน้า นะ ก็จะได้แจก ของเลยว่าผู้ใหญ่เอาจากไหนเอาบ้านเอาเทละบ้านบ่ ตัวแทนเนาะ ตัวแทนแต่ละบ้านจากบ้านละ10 คน ที่เหลือก็ผู้ใหญ่จัดการ นะเพราะว่าเน้นหน่อยอยากเล่นน้ำเอา
อันนี้บ้านหมู่12อันนี้ บ้านหมู่12เอามาจาก10 10 คน ให้ลูกเล่นอุ้มของไว้ ลูกเอาลูกเล่นมีจักลูก10พอดีเนาะ ผู้ผายาปีกให้หน่อย อสม10 คน ฮะ อีกสองบอก เอา เสร็จละเรียกเราบอกเน้นอ้วนเราหนักนะเน้นอ้วนเราหนัก <laughs> ข้าวสาร5 กิโลพอดี <laughs> เฮ็ดจะไรเนี่ยไม่ออกนั่งบ่บัด ไม่ออกนั่งลง นั่งบ่ได้เอาเก้าอี้ไปนั่ง เอาถ่ายรูปไป ถ่ายรูป เอาสาธุพร้อมกันพี่น้องสาธุ ครับ อันนี้หมู่หนึ่งอันนี้หมู่หนึ่งนี่ทั้งนี้ครับหมู่หนึ่ง มาลูกเนนลูกเนนมา <laughs> หยิบไปพุ่นก็ได้หยิบไปถ่ายรูปใส่ป้ายน่ะนะให้ลูกเนนเพิ่นหยิบไปพุ่นละ หยิบเอาหางมาหยิบกองนี่อย่าไปหยิบกองผู้อื่น <laughs> เดี๋ยว ลูกเนนลงแถว ครบแล้วบ่ อีกสองนะท่าน ครบแล้วบ่ นับ ครบไหมยังเอานั่งลงมา ครับ เอาว่า เอา ยกเอาสาธุ
ครับนี่ก็เป็นพิธีการมอบสิ่งของนะครับ ให้กับตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านนะครับ
มานี่พี่น้องหมู่สองมาทางพี่มาเนี่ย
ทีนี้พอตัวแทนได้รับไปนะครับตัวแทนก็จะนำ
พี่น้องหมู่สอง
ไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรายงานถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
อะไรชื่อ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
หยิบไปยืนแถวนี้เลยครับยืนแถวมาทีละ